ถ้าพูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือทีมที่คนไทยเรียกกันติดหูติดปากว่าแมนยูเนี่ยนะครับคงไม่มีใครไม่รู้จักทีมนี้กันอย่างแน่นอนแมนยูเป็นทีมที่มีฐานแฟนบอลในประเทศไทยเนี่ยมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับแถมพักหลังๆมานี้ยังสร้างความฮือฮาให้แฟนบอลอย่างเล่าๆได้ขำกันจนน้ำตาแตกมาแล้วหลายครั้งแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นที่เราจะพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนทุกคนไปรับชมสิบเรื่องจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพื่อนๆเองอาจไม่เคยรู้ อันดับที่สิบนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อตั้งขึ้นเมื่อใดแมนยูนะครับผมก่อตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด โดยพนักงานแผนกขนส่งและเกวียนของสถานีรถไฟแลงคาเชียร์และยอร์กเชียร์นะครับที่สถานีนิวตันฮีทเป็นการแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อเล่นกับแผนกอื่นๆและบริษัทการรถไฟนั่นเองครับอันดับที่เก้านะครับชื่อเดิมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งเป็นปีที่ก่อตั้งสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นมาเนี่ยนะครับผมโดยพนักงานแผนกขนส่งและเกวียนของสถานีรถไฟแลงคาเชียร์เนี่ยเดิมทีแล้วพวกเขาใช้ชื่อเดิมว่าสโมสรฟุตบอลนิวตันฮีท แอล วาย อาร์ ก่อนที่จะเปลี่ยนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง นะครับผมมาเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่แปดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยโดนคำสั่งให้ยุบทีมในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง พวกเขาติดหนี้เป็นจำนวน สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์หรือประมาณ สองแสนแปดหมื่น ปอนด์ในปัจจุบันจนมีคำสั่งให้ยุบทีมนะครับผมกัปตันแฮร์รี่สแตมฟอร์ดและเฮนรี่เดวีทั้งสองทีมจึงไปพบนักธุรกิจสี่คนซึ่งแต่ละคนก็ยินยอมที่จะมอบเงินห้าร้อยปอนด์เพื่อแลกเป็นผลประโยชน์ในการบริหารสโมสรและได้เปลี่ยนชื่อเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในภายหลังนั่นเองอันดับที่เจ็ดนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อตั้งขึ้นเมื่อใดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมหรือแมนยูเนี่ยก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ อันดับที่หกนะครับผมแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกและครั้งล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเป็นทีมที่ได้ชูถ้วยพรีเมียร์ลีกมากที่สุดถึง ยี่สิบ ครั้งซึ่งครั้งแรกที่พวกเขาทำได้เกิดขึ้นเมื่อฤดูกาลปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด นะครับและครั้งล่าสุดนะครับผมที่พวกเขาได้ชูถ้วยพรีเมียร์ลีกนั่นก็คือฤดูกาลปี สองพันสิบสอง ถึงปี สองพันสิบสาม นะครับผมและหลังจากนั้นมาจนถึงปัจจุบันพวกเขาไม่เคยเข้าใกล้หรือสัมผัสถ้วยพรีเมียร์ลีกอีกเลยนับตั้งแต่บรมกุนซืออย่างเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันได้อำลาทีมไปอันดับที่ห้านะครับผมผู้จัดการทีมที่พาเขาชูถ้วยยุโรปครั้งแรกเซอร์อเล็กซานเดอร์แมทธิวบัตบี้นะครับผมหรือที่เรียกกันว่าแมทเป็นผู้จัดการทีมที่พาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเถลิงชัยในบอลถ้วยระดับทวีปหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่สมัยนั้นเรียกกันว่ายูโรเปียนคลับได้เป็นครั้งแรกในฤดูกาลปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หกสิบแปด เป็นทีมแรกในเกาะอังกฤษนะครับผมที่ได้สัมผัสถ้วยอันทรงเกียรติใบนี้อีกด้วยอันดับที่สี่โศกนาฏกรรมมิวนิกในวันที่หกกุมภาพันธ์นะครับผมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด นักเตะแปดคนและเจ้าหน้าที่สามคนของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเสียชีวิตลงจากอุบัติเหตุเครื่องบินตกในมิวนิกประเทศเยอรมนีซึ่งมีผู้เสียชีวิตโดยรวมจากเหตุการณ์ครั้งนี้ทั้งหมด ยี่สิบสาม รายเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่พวกเขาบินกลับมาจากการแข่งกับเลสตาบิลเกตในบอลถ้วยระดับทวีปนะครับผมเครื่องบินของพวกเขาได้จอดเติมเชื้อเพลิงในเมืองมิวนิกและพยายามบินท่ามกลางพายุหิมะซึ่งนักบินก็ได้ล้มเลิกแผนการบินไปแล้วถึงสองครั้งและความพยายามครั้งที่สามนี้นั่นเองนะครับผมเลยทำให้เกิดหายนะเครื่องบินถลายตกออกจากรันเวย์ชนรั้วสนามบินจนเกิดการระเบิดผู้โดยสาร ยี่สิบเอ็ด รายนะครับผมเสียชีวิตทันทีหลังจากเกิดเหตุการณ์ระเบิดในครั้งนั้นนะครับผมกัปตันผู้บังคับเครื่องบินเสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บในอีกไม่กี่สัปดาห์ถัดมา ส่วนดันแคนเอ็ดเวิร์ดนะครับผมหนึ่งในนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้เสียชีวิตหลังจากเกิดเหตุได้ สิบห้า วัน ขณะที่แมตต์บัตบีนะครับผมผู้จัดการทีมและบ๊อบบี้ชาลตันซึ่งอายุเพียง ยี่สิบ ปีในขณะนั้นเอาชีวิตรอดมาได้อย่างหวุดหวิดและมีส่วนในการสร้างความสำเร็จอันยิ่งใหญ่โดยการสร้างทีมขึ้นมาอีกครั้งและสามารถคว้าถ้วยยูโรเปียนคลับมาครองได้สำเร็จในอีก สิบ ปีถัดมา อันดับที่สามนะครับผมมีเทพอยู่ในทีม ทุกๆคนแฟนบอลทั่วโลกคงรู้กันดีนะครับว่าว่า ไอสัตว์เอาไหม อันดับที่สามนะครับผมมีมหาเทพอยู่ในทีม ทุกๆคนแฟนบอลทั่วโลกคงรู้กันดีนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีเทพประทับองค์ทรงร่างในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอยู่นั่นก็คือท่านมหาเทพลินการ์ดนั่นเอง ท่านผู้นี้นะครับผมไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีนานเท่าไหร่ก็ยังคงความเป็นดาวรุ่งอยู่ ด้วยฟอร์มการเล่นที่โคตรจะเทพยิงศูนย์จ่ายศูนย์ตลอดทั้งปี สองพันสิบเก้า ดีขึ้นมาหน่อยในปี สองพันยี่สิบ ยิงไปแล้วสองลูกแอสซิสต์สองแม่ไม่เทพจริงทำไม่ได้นะครับฟอร์มแบบนี้ อันดับที่สองนะครับผมชุดเหย้าของทีมไม่ใช่สีแดงอย่างปัจจุบัน ชุดยูนิฟอร์มของนิวตันฮีทหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมในเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ได้มีบันทึกไว้ว่าเป็นสีขาวและสีน้ำเงิน ก่อนอื่นนะครับผมด้วยที่เสื้อของทีมมันมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงกันอยู่เรื่อยๆ หลากหลายสี ถ้าให้พูดหมดมันก็จะฟังดูงงๆนะครับผมเอาเป็นว่าแรกเริ่มเดิมทีของแมนยูนั้นไม่ได้สวมใส่ยูนิฟอร์มสีแดงนั่นเองครับ อันดับที่หนึ่งเคยใช้สนามร่วมกันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับผมแมนยูได้ใช้สนามเมนโรดร่วมกับทีมคู่ปรับร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนื่องจากสนามโอลด์แทฟฟอร์ดของพวกเขานะครับผมได้รับความเสียหายจากการทิ้งระเบิดของสงครามโลกครั้งที่สอง และด้วยสนามเมนโรดนะครับผมมีความจุมากจึงได้ฉายาว่าเป็นเมมโบรี่ทางตอนเหนือ และสนามแห่งนี้นะครับผมก็ได้ปิดตัวลงในปี สองพันสาม